สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับผมวันนี้ฮะจะมาชมสรุปผลการแข่งขันนะครับผมศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับโอ้เมื่อคืนต้องบอกว่าดุเดือดโคตรๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไฟนี้เนี่ยจบอะไรยังไงบ้างครับนี่ฮะคู่แรกครับผมจูไรอียูครับผมเจอกับทางยูเนสครับเนี่ยฮะดูครับต่อยลำตัวไปครับผมยูเนสโดนล้วงลำตัวไปนี่เจ็บท้องเลยครับอันนี้เป็นในยกที่สองนะครับผมอ่าหลังจากที่โดนนับไปในยกแรกเอ้ยโดนอ่านับแรกนะครับผมแล้วก็นี่ฮะโอ้พยายามที่จะปิดเกมให้ได้ครับแต่ว่าในยกที่สองเนี่ยมันอ่าหมดเวลาซะก่อนนะครับแต่ว่ามายกสามครับไปยกสิบวิสุดท้ายครับดูครับอืเสียบเข่าเข้าท้องไปครับนี่ฮะกรรมการก็พยายามจะนับให้โอกาสนะครับแต่ว่าแหมไม่ไหวครับผมเรียบร้อยไปครับผมจุลีก็เป็นฝ่ายชนะไปครับผมคว้าโบนัสเป็นคนแรกนะครับผมในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสี่ครับ มาดูคู่นี้ครับผมเพชรภูผานะครับผมเจอกับอาซาฮีครับโหเพชรภูผาทางฝั่งกางเกงขาวครับผมนี่ฮะโดนหลุยหมัดซ้ายครับผมของอาซาฮีครับโดนเข้าไปครับแหมก็อาซาฮีพยายามจะปิดเกมให้ได้นะครับผมในยกที่สองนี้ฮะโอ้ต่อยมาครับผมได้นับที่สองครับแต่ว่าแม้แม้ว่าจะเพชรภูผาจะโดนไปสองนับนะครับแต่กลายเป็นว่าหลังจากโดนนับที่สองกลายเป็นฝั่งเดินลุยเดินบุกครับแล้วก็พยายามที่จะลุกไล่นะครับแต่ว่าแหมทางอาซาฮีก็พยายามเอาตัวรอดครับในยกที่สามนี่เรียกว่าแหมเดินหนีเดินหลบนะครับผมแล้วก็ป้องกันตัวครับผมสุดท้ายฮะกลายเป็นทางของอาซาฮีครับผมชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์แต่ว่าเพชรภูผาก็ได้ใจผู้ชมครับต้องบอกว่าโอ้สุดยอดจริงๆนะครับผมสู้ได้ดีครับผมนอกจากจังหวะที่โดนนับเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับนะในคู่ต่อมาครับคู่นี้เนี่ยโอ้หลายคนดูกันเยอะครับผมคือนาดากะกับบรรลือโลกครับเกมการชกเนี่ยอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นสไตล์แบบว่าเอ่อรอตั้งรับสวนนะครับผมก็เลยออกอาวุธน้อยไปนิดนึงครับกลายเป็นว่าในสามยกครับผมก็อ่าอาจอาวุธน้อยแต่ว่าความว่องความไวของทั้งคู่เนี่ยโชว์ให้เห็นนะครับผมและเป็นนาดากะครับผมคว้าชัยไปได้ครับสำหรับในไฟนี้ครับอ่าบรรลือโลกอาจจะต้องไปปรับแก้หน่อยนะครับผมอาจจะมาในรอบหน้าจะคงต้องตั้งใจในการบุกเข้าไปโจมตีนิดนึงมาในคู่นี้ครับผมโอ้ยต้องบอกว่าชาติพยัคฆ์กับรามาดานนี่สนุกมากๆนะครับผมแล้วดูฮะโดนหมัดซ้ายหมัดซ้ายไปครับผมชาติพยัคฆ์แม่เหวี่ยงไปโดนหลายทีครับแล้วดูครับอืมซ้ายของทางรามาดานครับผมกดชาติพยัคฆ์ลงไปในช่วงยกที่หนึ่งต้นยกนะครับเนี่ยฮะลุกขึ้นมาก็มึนเลยครับแหมโดนไปหลายทีครับแต่ว่ามาในช่วงปลายยกครับผมเป็นชาติพยัคฆ์ครับเดินเข้าหาแล้วนี่ฮะหมัดซ้ายโดนเข้าไปครับโอ้รามาดานลงไปมึนเหมือนกันครับผมบอกว่าเป็นน็อกเอาท์ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมว่าโดนรวมลงไปโดนนับครั้งแรกครับแล้วก็มาในยกที่สองครับมาเปิดเกมดูฮะโอ้ซ้ายกระเด้งไปนึกว่าจะ double KO แล้วนะครับผมกระเด้งลงไปทั้งคู่เลยแต่ว่าทางรามาดานเนี่ยโดนเชือกกระเด้งกลับขึ้นมาครับอ่าหลังจากที่โดนนับไปนะครับผมแล้วนี่ฮะรามาดานแลกกันแบบเดิมครับนี่ฮะโอ้โหรัวหมัดมาเป็นชุดครับผมแล้วซ้ายนี้ครับโป้งครับปูหลอดไปเลยครับผมสำหรับทางของชาติพยัคฆ์ครับผมแล้วก็รามาดานครับผมคว้าชัยชนะไปได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น รวมถึงสัญญานะครับผมวันใหญ่สามล้านห้าด้วยครับเนี่ยแล้วในคู่ของยูนิสครับมาเจอกับทางหลิวจุนเชาครับเป็นไฟที่ขึ้นมาครั้งแรกครับดูอาจจะ เราเรียกว่าดูน้องของยูนิตเนี่ยลำตัวเอ่ยอะไรเอ่ยดูยังโตไม่เต็มที่นะแต่ว่าไฟนี้ก็ออกอาวุธได้ดีครับผมมีลูกแทงเข่าลูกหมัดนะครับผมแล้วสุดท้ายครับผมเป็นยูนิตชนะคะแนนเอกฉันท์ไปครับผมแหมหลิวจุนเชามาไล่ตามยกสามแต่ไม่ทันครับหนึ่งสองยูนิตเก็บแต้มไปก่อนแล้วครับผม มาในคู่ของก้องชัยกับคมเพชรครับโอ้คู่นี้เป็นภาคสามครับก้องชัยมาไฟนี้ครับผมก็เหมือนเดิมครับพยายามจะไล่ต่อยครับแต่คมเพชรก็ใช้ลูกเตะนะครับผมรวมถึงออกโต้ทุกดอกครับสวนกันสนุกครับผมคู่นี้แหมแต่ว่า หนึ่งสอง ครับผมคมเพชรเป็นฝ่ายนำไปได้แล้วนี่ให้ยกสามครับผมทางก้องชัยพยายามเดินบี้เดินบทครับแหมต้องบอกว่าเครื่องร้อนช้าไปนิดนึงครับผมแหมถ้าเลือกไล่แบบนี้แต่ยกสองอาจจะชนะนะครับผมก็สุดท้ายเป็นทางคมเพชรครับผมคว้าชัยไปได้ครับย้ำชัยในไตรภาคไปได้ครับสามไฟต์คู่นี้ครับผมเพชรสุขุมวิทมาแทนนะครับผมทางพันพยัคฆ์ครับเจอกับอัสลามจรครับอัสลามจรต้องบอกว่าคล่องแคล่วว่องไวครับแล้วดูฮะต่อยมาเตะมาครับเพชรสุขุมวิทโดนหมัดขวาร่วงลงไปครับผมเนี่ยเป็นในยกที่สามนะครับหนึ่งสองมาก็เป็นความเร็วของอัสลามจรครับผมทำอันตรายให้กับทางของเพชรสุขุมวิทแล้วดูครับไล่เนี่ยฮะโอ้โหเตะฉัดล่วงลำตัวเข้าไปครับผมร่วงลงไปในยกที่สามครับผมแล้วก็แพ้ไปในช่วงปลายยกเท่านั้นเองนะครับผมก็อัสลามจรครับกลายเป็นว่าได้รับโบนัสนะครับผมแล้วก็ได้สัญญาวันใหญ่ไปอีกคนหนึ่งครับผมมานี่ฮะคู่นี้ครับปตทครับผมโอ้โหหลายๆคนต้องบอกว่าติดตามกันนะครับผมแล้วว่าเจอเอเลียสครับแม่ไฟนี้หมัดแม่นครับผมโอ้ต้องบอกว่าปตทไฟนี้ตื่นเต้นมากไปหน่อยเดินบุกเข้าหาอย่างเดียวครับเจอหมัดของทางเอเลียสเนี่ยดักไว้ครับผมแต่ว่ายกสองมาก็เป็นฝ่ายคีบคอตีเข่านะครับผมเข้ามาตีเนี่ยเรียกว่าทางของเอเลียสเนี่ยเอ่อเหนื่อยเลยฮะโดนตีเยอะนะครับผมแล้วก็ฟันศอกเยอะด้วยครับแต่ว่าพอมาในยกที่สามกลายเป็นว่าทางของเอ่อปตทพยายามจะเดินเกมเหมือนเดิมนะครับใช้เอ่อเดินเข้าหาแต่ว่าเจอหมัดของทางเอเลียสดักเอาไว้แล้วก็แรงอาจจะน้อยลงด้วยครับผมแหมเอ่อในไฟนี้ต้องบอกว่าป้องกันตัวน้อยไปหน่อยครับผมสำหรับทางของปตทครับเนี่ยฮะโดนหมัดไปเยอะครับสุดท้ายครับผมกรรมการออกมาให้ชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับเอเลียสชนะไปได้ครับไม่เป็นไรครับผมปตทอาจจะตื่นเต้นมากไปหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวในไฟหน้าน่าจะกลับมาดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมก็ยอมรับจิตใจนะครับผมของปตทก็อย่างที่บอกครับเขาก็ตั้งใจมาพิสูจน์ตัวเองครับแล้วไฟนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทางเอเลียสแล้วก็ทางปตทด้วยนะครับคู่นี้ครับต้องบอกเลยครับผมว่าเมืองไทยกับ ทางของเสกสรรครับเสกสรรเนี่ยชนะมาก่อนแล้วสี่ไฟนะครับผมเป็นศึกสงครามคนไม่กลัวเมียครับโอ้ต้องบอกว่าไฟนี้แลกศอกกันโคตรมันโคตรเดือดครับแล้วต่อยกันสามยกนี่คือแบบไม่ไม่มีแบบว่าเดินออกมาห่างๆกันเลยครับผมเดินบี้เดินบทออกอาวุธกันตลอดเวลานะครับผมต้องบอกว่ามวยไทยนี่หมัดเท้าเข่าศอกออกมาเยอะไปหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้มีจังหวะที่เรียกว่าดูเชิงกันนะครับผมแต่ว่าเดินบี้เดินบทกันต้องบอกเลยว่าคู่นี้สุดยอดครับแต่ว่าเป็นทางเมืองไทยครับผมที่ไฟนี้แก้เกมมาดีครับผมเน้นการเตะตัดขานะครับผมแล้วก็เดินบทเดินชนครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับผมคือ บางสันนะฮะอาจจะอายุมากขึ้นแล้วครับผมก็เลยการพอการมาท้ากันไปเนี่ยมันทำให้เห็นว่าทางของเมืองไทยได้ดีกว่านะครับผมในไฟนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไฟนี้ครับผมทางของ เมืองไทยครับสามารถที่จะคว้าชัยไปได้ครับผมเอาชนะได้นะครับหลังจากที่เจอกันมาห้าไฟท์ทางเสกสรรนะครับผมชนะไปสี่ไฟท์ครับผมแล้วไฟท์นี้เป็นทางเมืองไทยกลับมาได้ครับแต่โอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้โคตรน่าดูครับคือสนุกกันมากๆนะครับผมเล่นศอกเล่นเข่าหมัดมาทุกอันครับผมเนี่ยโอ้สุดยอดครับผมรับ อ่าตำแหน่งนายกคนไม่กลัวเมียไปเลยครับผมสำหรับทางของเมืองไทยครับผมโอ้โหวันนี้สุดยอดนะครับมันมากๆครับผมแหมอยากให้ได้โบนัสคู่มากเลยคู่นี้เดี๋ยวลองดูว่าทางคุณชาตรีจะมีมอบโบนัสไหมแล้วคู่เอกครับผมเสือแบล็คเจอกับทางของแสงอาทิตย์ครับต้องบอกว่าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมเนี่ยฮะต้องบอกว่าไฟนี้ทางของแสงอาทิตย์เนี่ยก็พยายามที่จะออกอาวุธนะครับผมพัฒนาขึ้นมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ต่อยในแบบกติกาที่ต้องใช้ขามานานนะครับอาจจะมีเก่งๆบ้างนะครับแต่ว่าเสือแบล็คครับไฟนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับผมฝึกฝนมาได้ดีแล้วดูครับพยายามที่จะใช้ลูกจระเข้ฟาดหางนะครับผมตั้งแต่ยกหนึ่งครับยกหนึ่งมายกสองครับผมก็พยายามจะใช้นะครับแต่ว่าที่เห็นเลยนะครับผมก็คือการไม่เกร็งแล้วนะครับผมเหมือนว่าไฟนี้เนี่ยเป็นไฟที่เขาจะถ้าเกิดแพ้ต้องตกชั้นนะครับแล้วดูฮะซ้ายนี้แล้วดูว่าหมัดซ้ายดอกนี้ครับผมจังหวะนี้ฮะต่อยมาแล้วหมุนตัวกระโดดฟาดได้ฟาดหางโอ้โดนเข้าไปเต็มๆครับโอ้ต้องบอกว่าเปิดอันติมาตั้งแต่ยกแรกครับแต่ว่ามาในยกที่สามครับผมทำได้สำเร็จครับแล้วดูในจังหวะนี้ฮะหมุนตัวโดนอีกทีนึงครับผมโอ้โดนเรียกว่าได้ไปสองนับแล้วผมในไฟนี้ครับก็แสงอาทิตย์ครับผมพลาดท่าให้กับทางของเสือแบล็คไปครับแหมอาจจะต้องเอ่อเรียกว่าเก็บประสบการณ์เพิ่มอีกหน่อยนึงครับแต่ว่าเสือแบล็คทำได้ดีครับผมชนะในไฟนี้ก็เรียกว่าโชว์ฝีมือครับเราก็ปลดล็อกหลายๆอย่างนะครับผมต้องยอมรับเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนนะครับสำหรับในไฟนี้มีสามคนครับผมที่ได้โบนัสครับผมอัสลามจอนรามาดานแล้วก็จูราอิอิชิอิครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยยังสามารถที่จะไปกดนี่นะครับผมแชมเปี้ยนของประชาชนนะครับโหวตชื่อนักสู้ยอดเยี่ยมประจำค่ำคืนได้ที่ pick em dot one f c dot com นะครับไปกดได้นะครับผมก็อยากให้ใครได้โบนัสเนี่ยไปกดได้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับไฟนี้ครับผมลองบอกเอ่อสำหรับคนที่ได้ดูเนาะเอ่อก็ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีคู่ไหนไหมที่คุณคิดว่ามันตัดสินค้านสายตานะครับผมสำหรับแอดทีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะในคู่นี้แต่อาจจะมีบ้างครับบางบางคู่ที่ เห็นว่าเฮ้ยมันก็จิตเบียดเบียดกันนะนะอะไรแบบนั้นนะครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดทีนะครับผมแล้วก็เพจ Hero Muay Thai รวมถึงช่อง YouTube มวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยด้วยครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ